นอนห้วยบุญลีนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ <laughs> ผมคิดว่าพิษนะ
จากนี่ไปอีกสิบห้ากิโล นะครับสิบห้ากิโล อ่า ถ้าเราออกเช้า วันนี้เราก็คาดว่าเราก็จะถึงที่บ้านห้วยไทรแต่วันนี้เราออกบ่ายเกือบบ่ายโมงละมันก็มาถึงตรงนี้มันก็มืดพอจะไปตรงนั้นจริงๆเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่ามันติดขัดอะไรเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เพราะมันมืดและถนนก็แคบๆนะครับแคบๆก็เลยตัดสินใจว่า ชวนพวกเราว่าวันนี้เราจะนอนตรงนี้นะครับพักนอนตรงนี้พรุ่งนี้เช้า ตื่นเช้าทำธุระส่วนตัวเสร็จเราค่อยไปที่โรงเรียนบ้านห้วยไทรกัน นะครับหลังจากไปไปที่โรงเรียนบ้านห้วยไทรแล้วก็ทำกิจกรรมเราจะทานอาหารกับเด็กจะแจกของหรือว่าจะมอบอะไรก็ไปทำพรุ่งนี้เช้าเอานะครับ
ผิดหวังมาแปดครั้งก็ยังเคย เศร้าไปใหญ่เอ้ยปวดหัวกับบาน
ยังพอมีแรง เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรงอยู่ หายใจยังมีอยู่ยิ้มแล้วสู้ถ้าพอมีแรง เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรง กลางมาเออเรี่ยวแรงยังพอ ยังพอมีแรง
เปทุกคันเลยตรงนี้
ปัญหายากเย็นแค่ไหนวิ่งชนใส่ เจ็บเจ็บแสบแสบแค่ไหนวิ่งชนใหม่
ผมเหมือนเดิมนะฮะ
เรี่ยวแรงยัง ยังพอมีแรง เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรง เรี่ยวแรงยังพอมี
เอาครับอีกกี่อีกกี่กิโลถึงครับ
อ่าประมาณสองโลครับ
สองโลนะฮะใช้เวลากี่นาทีครับ
จ้า โอ้ปชั่วโมงจ้า ไปด้วยกันได้ไหม
สองกิโลชั่วโมง
จ้า
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมื คือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไฟคว้าความใฝ่ฝัน
เอาหยิบเลยขอบคุณค่าด้วย
มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสร้างกาตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่ง
แทนไม่มาเลย
ยกโรงเรียนมาเลยนะครับ
มา
ยกโรงเรียน
อยู่ขมิ้นยกมือก่อนค่ะ
เข้ากันแน่
อ่าต่อไป อะไรนะ
ห้วยทราย
โอ้กำลังจะบอก ห้วยทรายเอาห้วยทรายยกมือ
พออำเภอพออำเภอ
ห้วยปุลิง ขึ้นอย่างลิงลงอย่างปู
ยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเข้ากับเล่งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโตโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสร้างกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is a dreaming แม่นบอ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลา ให้คนเราอีกมากมาย
มีอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ดีใจมากเลยนะครับ อ่าที่ตามอ่ามูลนิธิโครงการปูผ้าให้น้องเขียนนี่ รู้สึกว่าดีใจมากเลยนะครับ อ่าคุณครูก็ดีใจนักเรียนก็ดีใจชาวบ้านก็โอเคครับ ก็ต้องในนามโรงเรียนเขตก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ มันลบได้ไงอืม
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ นำของมาให้เด็ก ซึ่งอยู่ใน โรงเรียนที่กันดาร
มันได้เตรียมอย่างนี้
มากๆของ เขตพื้นที่แม่สอนการศึกษาแม่สอนเขตหนึ่งของ เรานะครับ ก็ถ้าไม่มี ผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้โอกาสที่เด็ก โรงเรียนบ้าน ห้องเรียนห้วยไทร โรงเรียนเขตพื้นที่เรา แล้วก็ห้องเรียนกิ่วขมิ้น ได้รับโอกาสอย่างนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณมูลนิธิ ปูผ้าให้น้องเขียนนะคะ ที่ได้มามอบสิ่งของในวันนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
มี
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
แม่งหมดแรงอ่ะ ไม่ขึ้นแล้ว
จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง
เป็นไงบ้างสนุกไหมทริปนี้
ครับสนุกสุดยอดเลยครับเป็นประสบการณ์ใหม่ครับของชีวิต
วันนี้จะกลับถึงบ้านไหมเนี่ย
วันนี้ไม่แน่ใจเลยครับมันตอนนี้ก็เริ่มมืดเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราถึงแน่
ไม่รู้จะมืดที่ไหนครับ
นี่จะไปนอนที่ไหนวันนี้
ก็สงสัยจะต้อง ที่ที่เดิมครับโรงเรียนบ้านห้วยปูลิงครับ
ห้วยปูลิง เป้าหมายอยู่แค่ห้วยปูลิงเนี่ย
ครับลงคงลงไปข้างล่างไม่ถึงแน่ครับ
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ